เอาเริ่มเด้ออาวสานสู่สิ้นนอการล้ำสีได้ตาวล้ำทางยาว บัดสิมวนสวนให้ได้หูมอน ตอนนี้จะสาธิตการปลูกยางนาในบ้านโนนสะอาด
บ้านเนิน
เนินสง่า
เนินสะอาดชัยภูมิ
สง่า
กับพี่น้องคุณยายบุญมีลูกหลานผู้ใหญ่ผู้ช่วยและอบต คุณยายกับคุณเลิศเจ้าของสวนเนี่ย
โอ้ยที่ออกมาเมืองเพิ่นสาธิตปลูกไอ้นี่ อยู่นะ
จะทำให้เป็น มูลเป็นมัง เป็นไม้แก้หนี้มันแก้จังไดตี มันเป็นทรัพย์ตัวยาย
ขาไปนั่งไปเลยจ้ะ
มันเป็นทรัพย์ตัวยาย มันเป็นทรัพย์ มันเป็นมูล มันก็ได้ มันเป็นมรดกก็ได้ มันเป็นทรัพย์ที่โตซุมือ มันเป็นรถเก๋งก็ได้ เป็นบ้านก็ได้ เป็นเฮียนก็ได้ เป็นที่แปลงที่สองที่สามก็ได้ แต่มันมีลมหายใจ มันโตขึ้นทุกวัน มันสะอาด มันสะอาด มันทำให้ ทรัพย์อันเนี้ย ได้กินเห็ดไปพร้อม ได้กินเห็ดไปนำ มันแก้หนี้ตัว มันแก้จนตัว มันช่วยธกสได้ มันช่วยเงินกองทุนหมู่บ้าน มันช่วยสหกรณ์ได้ มันช่วยกรุงเทพกรุงไทยออมสินได้ มันช่วยเฮ้า มันช่วยคนค้ำ มันช่วยหอดธนาคารตัว ที่แมงนี่แปลงนี่ สิบสิบแปดไร่วะที ยี่สิบ
มันเหมือนละมันยี่สิบ
จากไรยาย
จะจะให้ละไม่ไง
อ่า
ยี่สิบไรอยู่
ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร
ยี่สิบไร่
อืม
ยี่สิบไร่ปลูกต้นไม้พันห้าร้อยต้น มันจะมีมีค่าเท่ากับร้อยห้าสิบไร่ตัว ธนาคารมันก็มั่นคง คนกู้ก็มั่นคง คนฝากก็มั่นคง ประชาชนเศรษฐกิจไทยก็มั่นคง ด้วยต้นยางนา มันโตสู้มือ มันให้สู้แนว มันให้ค่า มันให้มูลค่า มันให้อากาศสะอาด มันให้เห็ด มันให้มูลค่าเป็นเงินเป็นเนื้อไม้ มือละสามบาท เดือนละร้อยบาท ปีละพันบาท สิบปีก็หมื่นหนึ่ง สิบห้าปีก็สมมติหมื่นสอง สิบต้นล้านสอง ร้อยต้นสิบสองล้าน สิบต้นล้าน สิบต้นแสนสอง ร้อยต้นสิบสองล้าน พันต้น ร้อยยี่สิบล้าน เอาแค่ร้อยสี่ยี่สิบล้าน มันมากกว่าที่กว่าทรัพย์สินเป็น ร้อยเท่า ที่ก็เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิม มันช่วยนี่ยาย รุ่นยาย ขอโทษ มันสามชั่วโคตร โคตรพ่อเฒ่าไปเฒ่าโคตรอ่าปู่ย่าตายาย โคตรพ่อแม่ แล้วก็โคตรลูก จะอยู่ด้วยต้นไม้ เหนื่อยก็มาต้นไม้ คุณเลิศไปอยู่กรุงเทพทำทำเสื้อนี่วันนี้มีเสื้อทีมน่ารักมาก เสื้ออ่า ลูกของพ่อเนี่ยใส่ทุกคนเลย เหนื่อยที่โน่น ขาดทุนที่โน่นหรือเป็นอย่างไร มาพักที่ต้นยาง เศรษฐกิจไม่ดีมาพักต้นยางหนี้สินที่เกิดรุ่นลูกรุ่นหลานมาอยู่ที่ต้นยาง อยากได้ รถคันหนึ่ง ขายซะยี่สิบต้น อยากได้ทองคำสักห้าต้น บวชลูกสามต้น แต่งงานลูกชายค่าดอง สิบต้น
ปลูกสิบต้นผมได้สองสอง
มันแปลงเป็นเงินได้ทั้งสิ้นถูกจับตัวบอ ขึ้นทะเบียนตัว ขึ้นทะเบียนสวนป่า กฎหมายมีสองตัว กฎหมายป่าไม้ ต้นยางต้นจิกต้นซาดต้นกงต้นพยุงอยู่มองใดเป็นของหลวงมดแผ่นดิน แต่เมื่อปลูกแล้วขึ้นทะเบียนสวนป่ามันจะเป็นของเรา กฎหมายสวนป่าจะล้อมให้เรา เขาบอกว่าผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ให้ไปขึ้นทะเบียนสวนป่าเพื่อจัดการไม้เก่าไม้ของป้า คุณยายมีที่มีอยู่ไม้ใหม่คือไม้ที่ปลูกเพื่อประโยชน์ในเนื้อไม้ ฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ดีที่สุดมีนานยังมีมาตั้งแต่ปีสามห้ามีมายี่สิบห้าปีแต่คนไทยไม่รู้ ลุงที่ตัดพยุงในที่ตัวเองกับหลานถูกจับเพราะไม่รู้ ถ้ารู้ลุงขึ้นทะเบียนก็เป็นไม้ลุง ลุงแปรลุงขนส่งก็เป็นไม้ลุงแต่ถ้าไม่ขึ้นทะเบียนเป็นไม้หลวง ฉะนั้นกฎหมายง่ายมากเดี๋ยวคุณยายปลูกแล้วพอรอดตาย ได้ประมาณปีกว่า ไปขึ้นทะเบียน ทีนี้โฉนดแปลงของยายจะมีสองแปลง แปลงแรกโดยโฉนดที่ชื่อเลิศแปลงที่สอง โฉนดต้นไม้ออกโดยผู้ว่า สุดยอดมา ทีนี้วิธีปลูกในหน้าแล้งทำไมปลูกกันเดือนธันวาเลยเพราะอะไรวันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ธันวาเพราะว่าที่ของยายสุดยอดมากเป็นที่ที่เป็นดินทราย มีความชื้นในดินสูงความชื้นในดินสูงวิธีปลูกวิธีปลูกก็ง่ายมากนะครับขุดหลุมเล็กแต่ลึก เล็กแต่ลึกเล็กพอต้นไม้หลุมได้หลหลอมเขาเรียกอะไรวะ
ลงได้
ลงได้ วิธีแรกใส่ปุ๋ยสิบห้าสิบห้าไปหยิบมือ เพื่ออะไรเพื่อให้เขากินตอนให้เขาอวบเขาใหญ่เขาแข็งแรงดินปิดสองกำมือ ดินปิดสองกำมือ
ดินปิดปุ๋ย
ปิดปุ๋ยไม่ให้ถูกถูกต้องไม่ให้ถูกถูกแล้วก็เอาเชื้อเห็ดมาใส่ เชื้อเห็ดเพาะนะเชื้อเห็ดเพาะเป็นไมโครลาซ่าที่หลับแล้วเป็นสูตรของศูนย์ยางนาเอาบิดบิดหรือใช้กรรไกรตัด นะครับบิดหรือใช้กรรไกรตัดเอาละนี่เชื้อเห็ดเป็นล้านล้านเห็ดจะหลับ เห็ดจะหลับเมื่อหลับแล้วเห็ดตื่นทันทีเมื่อเจอน้ำ นี่ ใส่น้ำลงไป น้ำจะพาเชื้อเห็ดลงไปในรากจะทำให้รากใหญ่อวบแข็งแรงทนโรคทนแล้ง ต้นไม้ต้นนี้หัวหน้าขอให้พรว่าทำนายว่าจะโตกว่าใครแล้งมาทนกว่าใครหนาวมาทนกว่าใครฝนมาทนกว่าใครท่วมมาทนกว่าใครใหญ่เร็วกว่าใครเพราะเธอมีเห็ดมีไมโครลาซ่าช่วยปีที่สี่ยายยังเด้อยังอยู่เด้อ
ยังเบิ่งดิ
ยายก็จะมาเก็บเห็ดเนาะเนี่ยยายเขามีคำพูดดีๆว่าที่อยู่แปลงหนึ่งเขาไม่แบ่งให้ใคร ไม่แบ่งให้หลานให้ลูกเอาไว้ใต้เทียนไปวัดก็คือมีมูลมีสมบัติจะได้มีคนพาไปเผา ต่อไปนี้ยายก็จะมีมูลอีกเห็นไหมสุดยอดไหมมันมีเห็ด มันก็เลยมีระบบรากที่สวย
อ่ามันไม่ได้เป็นล้านเนาะ
สุดยอดไหม เออเป็นลานเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วเอาเอาใหม่อีกทีนะครับ
ตัวขาวๆอ่ะเออ
ปุ๋ยใส่
สองเที่ย
ดินปิด
สองเที่ย
สองเถื่อแล้ว <laughs> มาลืมมาลืม เอาต้นไม้วาง ต้นไม้วางพอต้นไม้วางเอาดินใส่ เอาดินใส่เอาดินใส่ครับเอาดินใส่สุดยอดมากแล้วสำคัญที่สุดในโลกอย่าลืมเหยียบตัว
เหยียบเหยียบตัว
ไอ้
เหยียบ
เออ
เหยียบแน่น
เหยียบให้แน่นสามเทื่อ
ปิดปิด
ๆเหยียบ
อ่า
เออ
แน่นๆสามเทีย
ปิด ปิดปากดินให้แน่น
อ้าวท่านั้นก็ตบมือ
เออ
นี่แหละครับ
ให้ปลูกคนละต้นละต้นไป
นี่ อ่า
สุดยอดมาก
ไม่หิน เนี่ยเอาไปแหลง
นี่คือศาสตร์แห่งพระราชาศาสตร์แห่งการ
เจ้าเราไปปลูกต้นหนึ่งอ่ะ
ครองทรัพย์
ลูกไปเจ้าอ่ะ นั่งหยัง
ครองสุข
มิจะขุมสาม
ที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ฟัง
สี่พอดีเออสามพอดีสี่เติบผู้หนึ่ง
หัวหน้าปลูก
อยู่ดูทั่วโลกทั่วประเทศ
เจ้าไปปลูกต้นหนึงบอกสันบ่ต้องเดี๋ยวบอกสันปลูก
อืม
นำไปใช้เถอะครับ
เฮ็ดคือเพิ่นน่ะล่ะ
ที่ดินที่ว่างอยู่ทำอย่างนี้นะ
มีบ้าน เอาปุ๋ยใส่
แล้วเดือนนี้เดือนแห่งความแห้งแล้งแห่งความหนาวทำไมต้นไม้ต้นนี้จึงสดชื่น
นี่นี่ปุ๋ยโตนี่ มันยุบเอาพอใหญ่แหลงได้เฮ็ดไป
บ่ได้แล้ว
เพราะเธอมีเห็ด
เฮ็ดอยู่ไสยายบ่มี
สุดยอดครับ
ไป